ระเบิดเดี๋ยว ระเบิดก่อน
อะไรวะมันอะไรวะแล้วมันอารมณ์ดีวะอารมณ์ดีแล้วลั่นก็อารมณ์ดีไป
พรุ่งนี้ลูกมันคลอดไงอารมณ์ดี
เฮ้ยจิวก็พูดไปจิวโอ้จิวก็พูดไปเฮีย
จริงเหรอวะ
เมียคลอดลูกก็
เฮ้ยจิวก็พูดไปเฮีย
เฮ้ยสัตว์กูพูดเรื่องจริงไว้นะ
เฮ้ยจิวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยววันนี้คือเรื่องจริง
ระเบิดก่อนเลย
เออไม่จริงคือจริงไม่จริง
ฮะ
โถ่พี่เกดก็ไม่เชื่อโถ่เอ้ย
โอไปห้องใหญ่เลย
โอเค
เนียนห้องใหญ่ไว้
แต่เห็นนี่ไม่เห็นนี่
อันนี้ปลา
หน่อยเลย
เชื่อม
เออปลา แล้วไปเซ็ตสะพานเลยไอ้เกดกันได้น้ำไอ้เกดกันได้น้ำไว้
ปลา
ให้สะพาน
ปั๊ม
ไปเซ็ตสะพานนะ
ลงมาดิวะ
อย่าวิ่งนะไอ้นัทไปเนี่ย
อะไรนะเดี๋ยวเซต บีแล้วโออ่ะ
ไปดิวิ่งไปดิ
อ๋อถูกแล้วนี่ไงนี่ก็นี่ไงอะไรเมื่อกี้ไม่มีอาร์คมาลิงให้หรอ
ไอ้จิว
กูก็เล็ง
ไอ้จิวมันเล็งอยู่ ลงเลย ไปเลย
ไปเลยไปเลย
บนห้องตวง
โอ้ใต้น้ำเจ็บยังเจ็บทีนี้ยังเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน
เจ็บนะแม่งนะ
ห้องเล็กตัวหนึ่งห้อง
ปิดจับเลยกด F ไอ้เหี้ยกดผิด
สวยโอ้
บังเลย
โอ้เราพี่แป๊บหนึ่งพี่มาแล้ว
นี้กูผิดมันกูผิด
มันอยู่
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
ตัวนี้เจ็บ สวยยาก
มะขาวมะขาวมะเขือ
เมื่อกี้กูจะไปกด F เล่นนะฮะ ไป A เลยไป A เลยไปทำ A เลยเดี๋ยวกูปาระเบิดลอกมันไอ้ใครจิวจิวมาวัดไอ้
โอ้เดินไปเลยเออเดินรอซัดเลยตรงนั้นนะเออรอซัดตรงนั้นเลยเออ ถ้ามาแล้วก็บอกกูนะบอกกูนะ กูรอช่วยป้าอยู่
ไปเลยไปละ
เดินมา
แป๊บ
ห้องใหญ่เข้ายังไง
ไปโอไป
มาหลุดนะ
หมุนหมุน
ไปลงห้องหมุน
เชื่อมเข้ามา
กูลอกมัน
ห้องหมุนห้องหมุน
วางให้เดี๋ยววางให้
ห้องหมุนขึ้นโอ้โหห้องหมุนซาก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 
ยิงอะไรกันวะ
ห้องหมุนซาก
หมุนอยู่ห้องหมุน
เจ็บ
อะไร
อุ้ย
โอ้
ให้เกตวัดสะพานดีกว่า
นะ เล่นพีบีไงไอสัตว์
เล่นพีบีเฮียแล้ว
เกตวัดสะพานแต่ไม่ต้องเอาให้ถึงแบบเสียเลือดเสียเนื้อนะแล้วกลับมากันใต้น้ำให้เพื่อน
คือต้องการช็อต
ไม่ บ้านเลยนะปลา เกตไป จิวไปทำเองกับเพื่อนเลย
แต่โอตามจริงเรามากันโซนก็ได้ถ้าเกิดมันดันโอไปยืนอยู่ที่เดิม
มาด้วยกันเลยอีกเห็นเลยเกต
แป๊บโอแป๊บ
ยิงอยู่
ที่หลังมึงปาควันปิดข้างล่างไงนะไอ้เกต เว้ย
เอเข้าแล้วไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
หมุนหมุนหมุน โอ้หมุนสอง
ซินนี่โอ้ยระเบิด
ขวานะไม่มีอีกตัวนึงหมุนแล้ว
ห้องเล็กห้องเล็กแล้วมั้งซินนี่
ไม่รู้อ่ะ
บีสองตัวอยู่บีสองตัว
หมุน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 ตวงหมุนตวง
เหี้ย
เฮียตายเหรอวะเฮียไม่ได้ดู
ถ้ามึงจะวัดไม่ได้มึงปาควันปิดให้กูด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยคือเห็น
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง เห็นข้างบน
เฮ้ยเล่นน้ำเลยลืมปาเชือกให้ด้วยนะเว้ย
โดนระเบิดอีกแล้วใครไม่รู้
เอา
ได้เลยโอ้โดนอีกเม็ดหนึ่งคาย
ที่วางตัว
ที่เดิมเลยเพื่อนนะ
เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้
ไอ้ตินนี่เจ็บแล้วที่หลุมตาย
ที่โดนระเบิดด้วยวะ
หลุมมาเอว
มาดิมาดิ
ไปก็ได้
ห้องหมุนห้องหมุน
อยู่สะพานตัวนี้เกม
เอ้ย
เชื่อมเชื่อม
อ้าว
เชื่อมตัว
ตายเหี้ยเหี้ยกูโดน first shot เลยสัตว์งงเลย
Bomb has been planted.
โอ้โหวางเสร็จพอดี
ใต้น้ำใต้น้ำ
ใต้น้ำอะได้
ใต้น้ำเลยสะพานในวัดคนเดียวพอ
เซตระเบิดเลยปะ
ไม่ต้องใต้น้ำเหี้ย
ใต้น้ำกูก็เดินตามมานะ ตามเลยนะ
ข้างล่าง
ห้องไม่มี
ห้อง
ปาระเบิด
บนห้องตายไปเลย
เชื่อมสอง
Bomb has been planted.
เชื่อมหนึ่งตัวเชื่อมหนึ่งตัวตายตายตายโอ้โหไม่ตายสัตว์ ตายกูตายตายกูมาดิตายตาย
เฮ้ย
ใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำผม
โอ้โหกูเหลือแปด
เฮ้ย เฮ้ยกูอยากเอาทีมมันใครทีมดีไว้ตัด
ไม่รู้ไม่ได้ทันได้ซีนที่จะพูดจริงเลย
เลยเอ้ยตายพร้อมกันทีมดีกูเห็นอ่ะอุ้ยไวจัดเพราะว่าอุ้ยไม่ทันทั้งตัว
กูเครียดเลยค่ะว่ากูเครียดเลย
หลอกกูหลอกหน้าสั้นเลยนะจริงๆวินแรกปาปุ๊บแล้วไปบีจริงวินสองปาปุ๊บแต่ไปเอปุ๊บไปอยู่บีสามตัววินสามตาปาปกติวินห้าวิ่งใต้น้ำสบายเลยอยู่เอพิบเลย
เอ้ยนี่เอ้ยนี่ตกลงแผนแรกนี่การนี่เอาไงนะคือไม่มีใครการใต้น้ำใช่ไหมหรือว่าไง
มีกันไปเลย
ใครอะ
ก็
ให้นัดเปล่านัดดีป่ะ
เออนัดเล่นไงนัดจะได้รู้จังหวะการเดิน
เออโอเค
ก่อนใคร
ไอโอเล่นไม่ได้โอเล่นโง่ฮะ
โอเล่นหมุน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 พี่เกตเล่นห้องเล็ก
ไอจิวไปเล่นสะพานไอจิวเล่นสะพาน
เออพี่เกตเล่นห้องเล็ก เออนั่นแหละ
กูจะให้ไอจิวไปสร้างความมั่นใจสะพาน
งั้นผมเล่นหมุนใช่ไหม
เออ
โจเลย
กดได้
เล่นได้ปะล่ะ
สามารถเลย
โอ้สบาย
ต้องโหด
สามบ้าง
ต้องโหดอ่ะ
ไอ้สามบ้างมันซีมดีกว่าเลย มันไม่กด
ตัดให้มอบเลย
โหล
เดี๋ยวนะอุ้ยก็กูไม่รู้ว่าตัวไหนมันตีมดีเมื่อกี้เออก็บอกสิเมืองเงียบครับโอ้มึงเหรอไอสัตว์จะด่าเอาด้วย
ตายพร้อมซีมดีเขาว่า
เฮ้ยใจเย็นดิ
หายขึ้นดิขึ้นดิ
ใจเย็นดิเฮ้ย
ตันไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างนี้
เฮ้ยดันเว้ยเกินบนทิ้งอ่ะสวย
โอ้เกินละเย็ดเป็ด
สวยน่าใจมาเลย
โอ้โหเย็ดเป็ดเกินบนคนเดียวอะเดี๋ยวที่หลังปาระเบิดข้ามตึกให้กูด้วย
แต่เขามา
เล็กเล็กเล็กดีกว่ามั้ง
เออ
มันตั้งที่วางอะ
เออเนี่ยทางห้องเล็กมากกว่า
จบ
แต่มันได้แค่ต่อเนี่ย
เพลงมันช้าว่ะบีปะมันทำบีปะ
เงียบ
สะพาน
เงียบ
ตัวหนึ่ง
สะพานโล่งสะพานโล่ง
เฮ้ยมันมาเองละมาเองละมันเพิ่งลง
ไม่สวยมาตัว
ไหนว่าโลกมึง
อะไรกับกูอยู่เนี่ย
อยู่บ้านไม่ตามผม
ห้องใหญ่ตัวไหม
พี่ก็วัดมาได้เกตแตกเอาเรื่องมาสะพาน
ไอ้นี่มันนี่เอาเรื่องอยู่แต่ไม่เมื่อกี้ไอ้นี่ไงไปเล็งข้างบน
ทีเผยอะทีเผยอะ
เออมันอยู่ข้างล่างมองไม่ทัน
เอาจริงเอาจริงเดี๋ยวมันเห็นกูแล้วว่าเกตห้องใหญ่
เอาอีกตัว
ปล่อยมาตัวหนึ่ง
ห้องใหญ่สอง
โอเป็นไง
อยู่ล่าง
ถ้าไม่เจออะโอถ้าไม่เจอโอถอยกลับมา
โอ้กลับ
ถอยกลับมาได้แล้วถอย
เอ้ยถอย
ได้แล้วเลิกอะเหมือนมึงได้ผู้หญิงแล้วเลิกอะ
เออ
มันไม่เคยได้
ปล่อยนัดเนี่ย
เออไม่เคยได้
ไม่รู้ไง
เฮ้ยเฮ้ยยังไง
ไหนวะ
ทำไมทำไมล่ะ
ตัวนี้อยู่ไหน
ง้อยอีตะปล่อยกูแรงไปปะวะ
ตัวนี้อยู่ไหนวะ
งั้นงั้นงั้น
ว่ามันโกงคนอื่นไปปะวะ
ตัวนี้ล่าสุดอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนั่นไงใครวะ
ไหน
ก็นั่นไงมั่วเลย
มึงว่าฆ่ากันเองแหละเฮ้ยมึงได้แตกอุ้ยแตก
พูดทำไมพูดได้ยิงได้
แวน
โอ้เมื่อกี้อ่ะ
เกิดละ
พยานได้ใครจะแบน
อ้าวเกิดบนแงมแงม
แบน
ให้กูขึ้นข้างบนแป๊บไอ้น้องชาย
ใต้น้ำ
ข้างหลังลอย
เฮ้ยมันดึงช้ามันเล่นช้า
เล่นช้าเล่นช้า
ซอยมาสอง
ขับแต่ว่า ร้องมา
นี่ไอ้น้องวัดจะพี่ผิดแล้วไอ้น้อง
อุ้ยตากหนึ่งเกตซอยสองตากหนึ่ง
ห้อยห้อยห้อย
โอถอยมาแล้วให้นัดดันโอถอยมาแล้วนัดดัน
แล้วกูไปดูทางฟอร์เมอร์แล้ว
ไปช่วยซอยเลยโอเร็วที่วางเอแล้วไปโอตากหนึ่งตัว ตากสองตัวเลยโอไปโอจริงๆลงไปโอไป
โอ้ยอะไร
กูเลิกเล่นเว้ยโอเว้ย
นะ
สองเจ็บ
ที่มึงจะปีนกล่องเซอร์จี้ไอ้เข้าห้องเล็กก็ตัน
ปีนไม่เป็นปีน
เขาวิ่งหลุมเลยที่หลังทำไมนะ การมุกวิ่งหลุมไปเลยถ้าห้องใหญ่ห้องเล็กมันจะตัน
สองเจ็บนะ
ต่อยกัน
โอ้แล้วตา
ที่วางที่วางไม่เอาซากแล้วซากแล้วซากแล้ว
ตุ้ม
โอ้ย
เร็วโอ้ย
แม่งคือก็นี่ป่าระเบิดดักหมดแล้วนะเฮีย ตัดมึงไปตรงไหน
แต่ปลาดักแล้วยืนรอเลยตัด
ตั้งว่ะ
เกียรติจำไว้นะถ้าวินไหนที่กูดันนะเองต้องมากัน
โอ้โอ้ดันตันโดนดันหมุนปะ
เพื่อที่จะ support
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยดันหมุนเปล่า
กูดัน
เออถ้าดันยืนอยู่ตรงประตูเลย เดี๋ยวกูแวบดูให้ถ้าเกิดมาแล้วมึงปาดเลยนะ
เฮ้ยมันเสียงมันน่าจะมา
โอ้อยู่ไกลอยู่ไกลกลับแล้ว
ซอยเข้า
เฮ้ยระวังใต้น้ำอักไม่มาสะพานแล้ว
น้ำเยอะ
โอถ้าไม่มีอ่ะพี่บอกไงโอถ้าไม่มีมันโอถอยแล้วให้นัดดัน มันจะได้มูฟมาเอทัน เกตปลาระบงระเบิดได้นะ
ปาไปแล้ว ปาได้ปาควันต้นมาแล้ว
อุ้ย
ทำไมยิงกับทีมนี้
เว้นนะซอยตัวหนึ่ง ซอยสองเฮ้ยมันยิงผมได้ยังไงวะผมแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
เออโอ้ยตกปืนไปโอ้ ตากแล้วหนึ่งไปตัดแล้วตินนี่ตากวางโอ้ท้องใหญ่ตัว
เฮ้ยรอแป๊บนึง
ท้องใหญ่ท้องใหญ่ตัวนึง
ใหญ่ตัว
โอ้ยไม่ตาย
ซอยตัว ซอยตัวซอยแก้เลย
หลุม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 
ซอย
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยมึงยิงซอยก่อนดิ เอ
อ
ที่นั่งแก้เนียนที่ไหนเลยเมื่อกี้นะ มีแก้ไววะตัวก่อน
แกไวดิโถ่
อ๋อแล้วแก้ไวอะทันนะ
Bomb defused.
มันเติมทิ้งไว้ให้ไงก็บอกเออเดี๋ยวพี่ซื้อไอเทมให้มันก็บอกโอเคโอเค
Mission success.
มันก็เปลี่ยนชื่อดิ
เออ
แต่เติมตัวเอง
ชื่อมัน
ตอนนี้ที่ตัวมีอยู่แล้วครับ600ครับใจเย็นนะแต่เติม
อ๋อ จะได้ดาวเลยแต่
เฮ้ยพวกเอง
ตัวบอลแน่นนะ
เฮ้ยพวกเองไม่ต้องมาซื้อถังนะเก็บไว้ถังอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นของใหญ่ดันตัว
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยพลอยสายพลอยเล็กหลายรอบ
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันฉวยโอกาสดีหมายนะสะพานเจ็บ
แล้ว
ไอ้โอ
มันกลับมา โอ้นะตั้งดูเดี๋ยวจิวมึงดูดิ
ผิดหวังเลยผิดหวัง
โอ้ยหลัง
โอมาแล้ว
มึงไม่ยิง
ซากเอซากหมดไป
เว้ยยิง
บอกเจ็บหน้ากาก
ปืนดิเฮ้ย
ร้อน แต่พอเล็กแม่งยิงดีอะไรกะ
มันไม่ได้ยิงดีเนาะ
มันเหมือนแบบมันยิง first shot ดีอ่ะ
มันจะ
พอดีไปยกน้ำมา
All right, let's move out.
น้ำอะไรวะ
น้ำถังเลย
เกตเกต
เอาเราขอโทษขอโทษ
ไม้ทัน ทันปะ
เออโอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
สวย เออที่วาง ต้องใหญ่ตัว เดี๋ยวกลับมาทางทรานส์ฟอร์เมอร์นี่ป้าอยู่อย่างนี้มันตันเพื่อนจะได้เล่นยาก จะได้ไปช่วยเอ
ติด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 ไอ้สัตว์ติด
ไอ้จิวกูอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น
จิวขึ้นหมุนนัดเดินเลย
เล่นตัวไงเดี๋ยว
ไปเลยนัด
ว่าไอบีเอาไอจิวเล่นทรานส์ฟอร์เมอร์คนเดียวดีกว่า
เออ
มันไม่มีใครเดินตามกูทันเลยอะ เล่น
ห้องใหญ่
ลำบากเล่นคนเดียวไม่ได้ ไปวางใหญ่แก้
โอ้ย
ห้องใหญ่
สวยไปจบกลมๆไป
จวบกลม จวบจวบ
กลมๆไป
Bomb defused.
กันเอซี่เลย ไอจิวล้นมากันทันฟอร์เมอร์นะ
Success.
ได้เลย
หรือถนนก็ได้
แคบ
เรียบร้อยกูเกิดล่าง
ทิ้งทางทิ้งให้หน่อยไอ้กาย
ดัน
กูก็บอกกูจะบอกว่า
เจอดันซอยกันด้วยกันดิ ยิงซอย
คนละตั้งเลยป่วยอะไรวะ
ปล่อยมาตัว เฮ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊ไม่ยิงแล้ว เป็น
ไอ้เหี้ยยิงหน้ากากลูกโคตรบ่อยเลย
เพราะเกิดล่างต้องมา
แล้วยิงแล้วแฮกอ่ะ
มาแล้ว
หน้ากากหลุดชิบหายโอ้เล็กมาแล้ว
เออโอ้ไปตบซอยดิโอไป
ห้องเล็กวิ่งนะห้องใหญ่ก็วิ่งห้องใหญ่ออกมาแล้ว
โอ้มึงวิ่งเลยก็ได้
ใหญ่เก็บ
ที่วางที่วาง
ห้องใหญ่
ห้องเล็ก
ที่วางไป
ห้องเล็กตัว
เล็กก็ตาย
มึงแก้เลยก็ได้
เนี่ยหน้ากากแดงมันหลุดดีอย่างวะไอ้สัตว์
แก้เลยก็ได้ถ้าวิ่งหนี
เออใช่
แค่เดี๋ยวไปเอาตัวที่ใกล้กว่าถ้าตัวเชื่อมมึงไม่ต้องไปไล่มันหรอก
Let's move out.
หน้ากากหลุดโคตรดี
เกตเดี๋ยวไงก็ได้ให้ซอยมันเข้ามา
เฮ้ยปืนกูหายเดี๋ยวก่อนเฮ้ยปืนกูหาย
ตายพี่ห้องใหญ่มันตายแต่ห้องเล็กกูยิงซอยให้แล้วแล้วตัว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ให้หน่อย
ปืนกูหายไปไหนวะ
ห้องใหญ่ก็เดิน
เฮ้ยห้องใหญ่มา
รับด้วยนะ
เฮียปืนกูหายไอ้สัตว์
กดตัวจีดิตัด
โอ้เย็นโอ้ถอยได้โอ้
ถอยแล้วถอยแล้ว
ไอ้เฮียกดตัวจีไอ้สัตว์
เกิดข้างบนนะกูไม่กลัวมึงเลยสัตว์
ทำไมถึงไม่กลัว
ไอ้เหี้ยเกิดที่หลังกันดิไอ้เหี้ยมันมาสามตัวเล่นที่คนเดียว
ซอยสองถอยวิ่งมาหลุมมันนะ
เฮ้ยติดอะไรวะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เนี้ย
วางตัว
เอ้า
จบ
หรอไอ้เหี้ยกูเองไปไม่ได้เมื่อกี้เนี้ยกูโยกไปไม่ได้ไอ้สัตว์
ไปจบนี้หา
ตรงนี้มันโลกจังวะ
หาใครซ้อมไปก่อนนะ
ไปไหน
มาจ้า เยอะ คน
ถอยเดินตัวให้ไหม
นี่มันเข้ามาเกต กันที่ตรงเนี้ยเปลี่ยนเรียบร้อย
แต่เบาอ่ะ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยหมุน
มีพอยตัวพอยตัว
เฮ้ยหมุนไอ้พี่เกมมาแล้ว ของเล็กของเล็กของเล็กเขาลุมเขาลุมลุมลุม โอ้ยแม่งยิงแม่งไว้เหี้ย อยู่ไหนวะ
ดูดีดี
ไม่ได้เหรองั้นนั่งปังตั้ง
ตัว
บีตัวเดียวบีตัวเดียวกูเลย
สะพานเลยบี
อยู่บีแล้วเนี่ยที่วางบี
มันน่าจะที่วางอ่ะ
ทำผมเมื่อแล้ว
เอาเชื่อมเชื่อมเชื่อม
จิวยื้อได้สวยจิว
เชื่อมเดียวอยู่เชื่อมเดียว
เหลือ19
หวานหวานไหม
เหลือ19
อยู่ไหนวะ
โอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เอาหน่อยเอาหน่อย
เฮ้ยยิงเลย
บอกแล้วเจ็บอยู่ไอ้แม่ง